สวัสดีครับผมสกายนะครับ ฮ่าฮ่าคลิปนี้นี่ก็ถือว่าเป็นตัวมีกระแสนะครับ ในเมื่อหน้าร้อนนี่ผมวาดอะไรที่มันแบบซับซ้อนไม่ได้นะครับเราก็จะมาวาดตัวง่ายๆกันครับ ซึ่งนั่นก็คือเจ้าตัวลาบูบูนั่นเองนี่เวลาวาดก็วาดทรงกลมนะครับแล้วมีเส้นตรงแนวตั้งเป็นเส้นจมูกนะครับแล้วก็แนวนอนคือเส้นตานะครับจากนั้นเราก็ทำการครึ่งวงกลมแบบนี้เลยนะครับนี่ มีข้างในวงกลมซ้อนอีกชั้นนะครับก็คล้ายๆกับโดเรมอนนะครับ แล้วเราก็จะมาวาดลูกตา สังเกตลูกตานะครับก็พยายามให้ตาซ้ายตาขวานี่อยู่ในระนาบเดียวกันนะครับ นี่แล้วนี่คือจมูก ประมาณนี้นะครับค่อยๆวาดนะครับ นี่แล้วก็วาดปากยิ้มๆไปกว้างๆครับ ที่ผมค่อนข้างจะคุ้นเคยเพราะว่ามัน ทรงมันลักษณะ รายละเอียดคล้ายๆกับโดราเอมอนนะครับ นี่คือลูกตานะครับประมาณนี้ เอกลักษณ์ของตาของลาบูบูนี่ก็จะเหมือนกับว่า มันจะมีคิ้วที่ ค่อนข้างจะโค้งลงนะแบบนี้เลย และนี่คือตาข้างใน ประมาณนี้ จากนั้นเราก็ทำการเติมเอกลักษณ์ไปนะนั่นก็คือเขี้ยวหรือฟันมันนะครับเนี่ยแหลมๆเลยเป็นฟันฉลามนะแหลมๆจึ๊ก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 ไป นี่เป็นเอกลักษณ์ครับ ซึ่งก็บอกเลยนะว่าผมก็ไม่รู้นะตัวลาบูบูนี่คือตัวลิงหรือตัวกระต่ายหรืออะไรก็ไม่รู้ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นสัตว์ประเภทไหนนะครับ ผมเพิ่งรู้จักตอนที่ ลิซ่าเขาไป จับมานะ ก่อนหน้านี้ผมรู้ว่ามีอาร์ตทอยนะแต่ผมไม่รู้จักลาบูบูเลย ผมรู้จักตอนที่แค่ลิซ่าถือเท่านั้นเองครับพอถือขึ้นมาก็ตุ้มเลยครับโกโก้ครันช์เลยครับ นี่แล้วผมก็จะวาดให้ดูนะครับ เนี่ยแบบง่ายๆแล้วเนี่ยหูกระต่ายนะผมก็เลยไม่รู้ว่านี่คือกระต่ายหรือเปล่านะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาทำการวาดตัวส่วนของ body นะครับ นี่เราจะวาด body ให้มันดูเท่าๆกันได้ก็ต้องมีเส้น balance ที่เป็นเส้นตรงกลางนะเพราะนี่คือโครงสร้างนะโครงร่างก็ประมาณนี้วาดโครงไป จากนั้นเราก็ค่อยมาเติมรายละเอียดเป็นขนของมันนะครับเนี่ยขนตรงเป้า จัดไปครับ แล้วก็ขนตรงส่วนขา เนี่ยประมาณนี้ครับแล้วก็นี่คือเท้า แหลมๆจึ๊กๆๆไปเนี่ย เนี่ย แล้วก็แขนก็เช่นกันครับก็ประมาณนี้เลย เนี่ย แค่นี้เราก็ได้ลาบูบูแบบน่ารักน่ารักครับโดยที่ไม่ต้องไปซื้อนะ วาดเองมันเลยดีกว่าครับ แค่นี้ก็น่ารักได้อยู่
ปาดบรัชบางๆ อย่าไปเลอะโดนฟัน เดี๋ยวจะโดนจับได้ว่าขี้ฟันเต็มปาก แต้ม sand อีกชั้นให้ผิวเนียนนุ่ม แต่พอเลอะโดนฟัน เหมือนหินปูนเต็มปากเลย แก้มรองพื้นด้วย orange โดดเด่นเป็นสง่าราศีออโรราพุ่ง ละเลง purple สะทั้งขนแบบรีบๆถม ซ้อนทับอีก layer ด้วย brown ให้ขนสลวยดูดีชี้โด่ ปัดแก้มด้วย pink อีกครั้งเผื่อจะดูน่ารักขึ้นอีกนิดหนึ่ง ไหนๆฟันขาวก็เปื้อนสีไปแล้ว เติม yellow ให้ฟันมันเหลืองอ๋อยไปเลย จะได้จบจบ เวอร์ชันนี้สิ น่ารักของแท้
La boo boo. La boo la boo la boo boo. La boo boo. La boo boo.
La boo boo. La boo la boo la boo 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 boo. La la boo la boo la boo. La boo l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 a boo. La boo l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 a boo. La boo boo. La boo boo la.